Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับ BIGCOKE NO หนึ่งกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงเจ้าตัว shader หรือว่า mod ภาพสวยให้กับเจ้าตัวอ่า Minecraft กันนะ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็สำหรับเวอร์ชัน Minecraft Java เท่านั้นนะ เออ ก็ไปทำกันได้นะครับ แล้วก็วิธีการซื้อ Minecraft แท้ผมทำสอนไว้แล้วนะ ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปกดเข้าไปได้นะครับ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือต้องเข้าอ่าเว็บไอ้ตรงนี้มาที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปก็คือ irishader dot dev dot download นะครับ กับในส่วนของเจ้าตัวตัวนี้นะครับ นี่อ่า iteration t สามจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับ อืม หวานเจี๊ยบนะฮะ อ่ะ คนดูทีนี้เราจะมาลงกันเลยนะครับ อ่าท่านผู้ชมนะ ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดเจ้าตัว โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดเจ้าตัวตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมให้เราไปโหลดอ่า Java Oracle ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็มาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Java Oracle ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกอันแรกนะตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บนะฮะ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการกดไปที่คำว่าดาวน์โหลด Java for Desktop นะตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วก็กดดาวดาวน์โหลด Java for Desktop ตรงนี้ปุ๊บนะฮะ แล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้เราก็กดลงได้เลยนะครับ กด Open File กด yes นะครับ ลงไปเลย install นี่กด close ได้เลยนะฮะท่านผู้ชม จากนั้นก็มาที่อันแรกเหมือนเดิมนะครับ กดดาวน์โหลดอ่า Universal Jar ตรงนี้นะครับ กดโหลดขึ้นมาหนึ่งครั้งปึ้งนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้กด keep นะครับ แล้วก็กด Open File นะได้เลยตรงชื่อเขานะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้เลยนะครับอ่ามันเป็นการลง Java เสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมอ่าหวานเจี๊ยบ จากนั้นนะครับเวลาเราลงนะเราก็ต้องเลือกเวอร์ชันก่อนที่เราจะลงนะนี่เราจะเล่นเวอร์ชันไหนก็เลือกเวอร์ชันนั้นนะครับ ของพี่จะเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์จุดสี่ ตรงนี้ นี่เลือกเสร็จแล้วนะแล้วก็กดในส่วนของ install ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เลือกเวอร์ชันด้วยนะครับ นี่พี่เลือกไว้อ่าตรงนี้ปุ๊บอ่ะแล้วก็กด install ได้เลยปุ๊บนี่นะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด yes นะครับนี่มัน complete เรียบร้อยแล้วลงเสร็จนะกดกากบาทมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ากดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็พับหน้าจอลงมา แล้วก็กดเปิด Minecraft Launcher เรานะ ใครยังไม่ได้ลงก็ไปลงนะกดกดเนี่ยกดค้นหาตรงนี้ก็ได้ Minecraft Launcher แล้วกดลงได้เลยปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใส่รหัสนะครับ ก็ไปซื้อรหัสแท้มาก่อนนะครับ รหัสแท้ประมาณ สามร้อยนะท่านผู้ชมนะ แบบเปลี่ยนพาร์ทได้แต่ผมทำสอนไว้แล้วด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะอืมลองไปหาดูกันได้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้เราก็กดเข้าเล่นได้เลยนะเออเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีให้สร้างนี่ตรงนี้มันสร้างมาอยู่นะเวลาเราเข้าเล่นก็ถ้าจะเอา mod ภาพสวยก็ต้องเลือกตรงนี้นะครับ เลือก Java Edition ตรงนี้ก่อนแล้วกดตรงนี้ขึ้นมานี่เห็นไหมจะเห็นในส่วนของ Fabric Loader ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของคำว่า install ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มาเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับ Fabric ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมกดติ๊กตรงไข่ปลาสามจุดตรงนี้ขึ้นมาแล้วกด edit แล้วก็มาปรับแรมก่อนนะ ตรงช่องตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอ่าในส่วนของ more option ตรงนี้กดลงมาปุ๊บแล้วเลื่อนลงมานะครับจะเห็นเจ้าตัวเนี่ย สองจี อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมบรรทัดนี้ สองจี กดติ๊กตรงเลขสองแล้วกดลบเลขสองออกกดเลขสี่นะแล้วกด save แค่นั้นแหละนะครับกลับมา Play นะครับเลือกเวอร์ชันที่จะเล่นก็คือเวอร์ชันนี้นะครับผมจะเล่นเวอร์ชันนี้ Fabric Loader ตรงนี้กด install ไอ้กด play ได้เลยนะครับแล้วกดอ่า play ได้เลย ปึ๊บเรียบร้อยแล้วรอมันเข้าเกมนะ นี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะครับ เราก็พับหน้าต่างลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์เดิมไอ้เบราว์เซอร์เดิมนะฮะกดกากบาทไอ้ Iris Shader ตรงนี้ออกไป แล้วกดดาวน์โหลดในส่วนของเจ้าตัวอ่า iteration T สามจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับอ่ากดดาวน์โหลดได้เลย มันจะมีรูปดาวน์โหลดอยู่มุมขวามือบนนะ กดดาวน์โหลดปุ๊บ นี่แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ จากนั้นมันจะโหลดไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาเป็นไฟล์ zip ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ กด Open File ได้เลยตรงนี้ แล้วมันจะแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะแบบนี้เลยนะครับ กดพับหน้าจอตรงนี้ลงนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็กลับไปที่เกมนะครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของ Option ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของ Video Setting ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของ Shader Pack ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะ ให้เราทำการนะครับ กด Open Shader Pack Folder เห็นไหม Open Shader Pack Folder ตรงนี้กดเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นมาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ อ่า เห็นไหมนี่ มันจะมี Shader Pack กับ Shader ตัวอ่ากับตัวแรกที่เราโหลดมาจากอ่า Google Drive นะ จากนั้นนะครับให้เราอ่าทำการกดคัดลอกไฟล์นะ กดคลิกขวาที่ตัวไฟล์แล้วกด Copy แล้วมาวางในส่วนของ Shader Pack นี่เห็นไหมที่พี่ทำให้ดูนี่ตรงนี้มันจะมีคำว่า Shader Pack ที่เราเปิดเมื่อกี้นี่แหละนะครับ วางลงไปปึ๊บแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัวเกมเรา นี่มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าเป็นไง แล้วก็กด done ออกมาได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะปรับได้แล้วนะ พวกเอ่อกราฟิกอะไรประมาณไหนนะนี่ fast fancy อะไรอย่างงี้แล้วแต่สะดวกเนาะของพี่จะเอาเป็นในส่วนของแฟนซีแล้วกัน นี่ง่ายดีนะครับ เห็นไหมนี่บล็อกอย่างงี้ครับมันปรับมาให้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเค ทีนี้เราลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับท่านผู้ชมนะ Single Player โอเค Create World เอาเป็นแบบไหนอ่าเป็น Creative แล้วกัน โอเคอ่ะ Create World ไปลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือ ใช้ได้นะ อันนี้คือปรับตั้งมาทุกอย่างหมดแล้ว แจ๋วเลยไหมนะเพื่อน นี่มาแล้วนะครับ คนดู อ่า ถ้าเข้ามาในเกมแล้วนะครับ มันไม่ได้ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ แบบว่า เอ้ยทำไม ผมเข้ามาแล้วมันไม่ขึ้นไม่อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะ ให้กด อี เอส ซี ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วกดในส่วนของ Option นะครับ แล้วก็ไป Video Setting นะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไป Shader Pack ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกก่อนนะ ตรงนี้ก็เอ่อ Iteration T สามจุดศูนย์ กดเลือกก่อนหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชม อ่า แล้วกด Apply นี่มาแล้วนะครับ คนดู นี่แล้วกด done ออกมา done ออกมา done ออกมา นี่เห็นไหม มาแล้ว shader เรามาแล้วอ้าวเฮ้ยหวานเจี๊ยบอุ้ยภาพยังสวยคนดู นี่เดี๋ยวพี่เอาอาวุธเข้ามาก่อนดิอ๋อแจ๋วเอาเรื่องจัดโอ้โหภาพสวยไหมคนดูสวยนะเนี่ย นี่ดูดิบินไปดิโอ้โหโคตรได้โคตรได้คนดูเอาว่ะเอาว่ะนี่ภาพสวยจริงคนดูผมพูดเลยนะครับ น้ำนี่น้ำเป็นน้ำอ่ะคนดูดูดิเออเอาเรื่อง เดี๋ยวนี้ขุดขุดบล็อกก่อนเอาไอ้พวกนี้อุปกรณ์มาขุดบล็อกดูก่อนนี้ อันนี้แบบ shader นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมนะแบบไม่เล็กขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะไหนว่าอุปกรณ์ขุดบล็อกเรา อึบนี่ อึบมา กดบล็อกดิ โอ้โหแจ๋วจัดคนดู เห็นไหมเฮ้ยภาพโคตรสวยคนดูเอาเรื่อง เรา run ได้แบบ run ได้ดีมากนะท่านผู้ชมนะ แจ๋วเลยแจ๋วเลยคนดูอ่าสำหรับใครที่สนใจก็ลองทำแบบพี่ดูได้นะท่านผู้ชมนะผมว่าภาพแบบค่อนข้างสวยเลยนะท่านผู้ชมนี่ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยอยากโหลดแบบ Minecraft แท้นะอืม ถูกๆนะมันจะมีให้ซื้อแบบรหัสกับแบบ key redeem ก็ไปดูได้เลยด้านล่างคำใจใต้คลิปผมทำสอนไปแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็แบบมือถือก็มีนะครับท่านผู้ชมอ่าพี่ก็ทำสอนไว้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตุรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบ